สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาซื้อปุ๋ยคอกกันนะคะเพื่อนตอนนี้เรามาถึงสวนผักแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะเอา ปุ๋ยคอกออกมานะคะเพื่อนแต่ว่าเรายังไม่ลงรถนะคะ ตอนนี้ฝนก็รินๆเนาะ ก็เลยรอให้เขาเอา ปุ๋ยคอกออกมาให้เราก่อนนะคะเพื่อน นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น แกบดำนะคะ นี่เป็นกองแกบดำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ ในกระถางหลังบ้านเรานะคะเพื่อน ใส่ในแปลงผักหลังบ้านเรานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ปุ๋ยคอกของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะดูต้นกล้าผักไปด้วยนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือพวงนะคะเพื่อน เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นผักคะน้าฮ่องกงนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะซื้อผักคะน้าฮ่องกงไปนะคะ ไปปลูก ต้นกล้าเขาสวยดีนะคะเพื่อน เราก็ไม่ต้องไปเพาะเมล็ดเลยนะคะ ถาดละ70 บาทนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวปีนะคะ นี่ อันนี้ผักสลัดนะคะเพื่อน แต่เขาบอกว่ามีคนมาจองแล้วนะคะเพื่อน มีลูกค้าเข้ามาจองแล้ว อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะคะเพื่อน เป็นยี่หร่า ฝั่งนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะเพื่อน นี่ดอกดาวเรือง ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เป็นต้นกล้า แล้วข้างในก็เป็นต้นมะเขือนะคะเพื่อน อันนี้ก็อยู่ในกรีนเฮาส์นะคะ ที่เขาทำไว้นะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อน ต้นกล้าของเรานะคะ กับปุ๋ยคอกนะคะ เราก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วเราก็มีดอกไม้ไปด้วยนะคะ ในถุงนี้ก็มีมะเขือนะคะเพื่อน แล้วอยู่ข้างหน้ารถก็มีนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ อันนั้นก็เป็นผักกาดขาวปีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วค่ะ